อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
แล้วก็มองตรงกลางไว้เป็นเมนนะคะ
ะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
อุ้ยงานวันนี้ก็เป็นการดูซีรีส์ของพวกเราค่ะรักสุดท้าย My Safe Zone อี พี สุดท้าย ซึ่งก็คือตอนจบของพวกเราแล้วค่ะ ก็เป็นการรวมตัวดูกับแฟนคลับอีกรอบนึงค่ะ หลังจากจัดไปตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี ห้าแล้วอันนี้ก็เป็น episode สุดท้ายแล้ว
เตรียมความพิเศษอะไรไว้ให้แฟนๆบ้างคะ
อุ๊ย วันนี้มีพิเศษนะคะจะ
พิเศษยังไง
มีอะไรไม่เหมือนเดิม
อุ้ยอันนี้อะไร อ๋อ
ลูก
อ๋อ
เราอ้าวเราก็เพิ่งคลอดออกมา
ไม่
เราก็ต้องโชว์ให้ทุกคนดูนะคะว่านี่ลูกของเรา
อ๋อ โอเค
นี่มันลูกของเราเหรอ
เดี๋ยวนะลูก
ลูกของเรา
ใช่ค่ะลูกของเรา
แซวได้ไหม
แซวได้
แก้มมันดูมอมมอม ทำไมมา
เป็นชมพูนะคะ
ไม่ อุ้ย
แก้มชมพูไม่มอมนะคะนี่
เอาเหรอ
ดีไซน์มา
เอาดีไซ
อ่ะอันนี้
น์
นี่เป็นความตั้งใจ
เปิดตัวลูกใช่ไหม
เปิดตัวชื่ออะไรคะลูก
กัมเบอร์แบร์ค่ะ
นี่
ลูกของพวกเราชื่อกัมเบอร์แบร์นะคะ
ภูมิใจนำเสนอลูกลูกลูกของเรา
character ของอันนี้ลูกสาวเนาะ
ลูกสาว
ลูกสาวโอ้โห
character ลูกสาวเป็นไงบ้างคะสดใสยังไงบอกหน่อย
อุ๊ยจริงๆลูกสาวคนนี้นะคะ จะไม่ได้ซนไม่ได้ดื้อมากจะเป็นแนวแบบ คุณแม่คะ จะเป็นอย่างนี้คุณแม่คะ
อะ
หนูหิวค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ พูดได้แล้วเหรอลูก
ได้ค่ะ
กับแม่กินเก่งไหมคะ
กินเก่งเหมือนแม่แม่เลย
กินเก่งแน่นอนค่ะ เพราะว่ายีนครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากคุณแม่หมิวนะคะ ที่กินเก่งกินจุมาก
เออ
ส่วนได้ความน่ารักมาจากคุณแม่ลีค่ะ
อ่ะ
ไม่ตามจริงพวกเราอ่ะมีการ brief ค่ะว่าเหมือนแบบอยากให้ตุ๊กตาหรือลูกของเราเนี่ย คล้ายของพวกคล้ายพวกเราจริงๆอย่างหน้าเนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตขนตานะคะขนตาจะเหมือนแม่แม่ทั้งสองคือขนตาจะงอนมากแล้วแก้มก็ชมพูเหมือนหมิวเลย
ใช่หมิวจะเป็นสายที่ชอบแก้มชมพูตลอดเวลาแต่ว่ามันมี detail เยอะกว่านั้นนะคะ นี่อุ้งเท้ามีแบบผีเสื้อด้วยค่ะทุกคน แล้วก็
detail เล็กๆน้อย
ใช่เนี่ยค่ะ detail ตรงนี้จะมีเป็นอุ้งเท้าเป็นผีเสื้อ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นเอ่อปีกผีเสื้อสีชมพูที่มีประดับด้วยดอกเดซี่ที่เป็นดอกที่หมิวชื่นชอบเหมือนกันค่ะ ซึ่งดอกสีขาวเนี่ย represent รักที่บริสุทธิ์ และสีชมพูคืออะไรนะ สีชมพูคือ ชมพูคือตกหลุมรัก
ตกหลุมรัก
ใช่ไหมสีชมพู
ไม่รู้หนูตกหลุมรักกันเอง
มันจะเหมือนเป็น feel เหมือนแบบตกหลุมรัก กันและกันมั้งสีชมพู
ๆมา
อ่ะพี่รู้ละมีคนกระซิบบอกว่าผีเสื้อเป็น
ไม่แน่ใจ
represent วีน่าแต่หมีเราต้องเป็นหนูเพราะว่ามันลุกนับ
ใช่แล้วคือ
ใช่มีนุ่มนับค่ะ
เออ
อ่ะก่อนจะไปถึงลูกมาถึงงานวันนี้ก่อนเอาเตรียมตัวยังไงบ้างที่จะให้แฟนๆแบบประทับใจเป็นการส่งท้าย
ค่ะ
อี พี แปดของเรา
อุ้ยเตรียมตัวยังไงหรอ อืม ก็มีการฝึกร้องเพลงค่ะ อันนี้ต้องมีแน่ๆ <laughs> แล้วก็เตรียมตัวยังไงจริงๆเพราะเราไม่ได้แบบเป็นการเตรียมใจมากกว่าว่าเฮ้ยนี่มาถึงแบบตอนจบแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันเวลาผ่านไปไวมากๆแบบแปด episode เหมือนแบบโอ้จรวดเลยอ่ะก็รู้สึกว่าแบบเออใจหาย
ใช่เพราะหมิวรู้สึกว่ากระพริบตาที่แล้วอ่ะหมิวเพิ่งมาอยู่ตรงนี้ตอน อี พี แรก อันนี้คือ อี พี สุดท้ายแล้ว มันก็แบบเหมือน warp มาเหมือนกันนะ รู้สึกว่าใจหายค่ะแบบไม่อยากให้จบเลย
ที่ผ่านมาประทับใจยังไงบ้างที่แบบว่าเออมีคนรักเรามากขึ้นเรื่อยๆเนาะจากกระแสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจค่ะหมิวรู้สึกว่าตื้นตันแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกครั้งที่มางานแล้วก็จะเห็น crowd ที่ใหญ่ขึ้นเห็นครอบครัวเราโตขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่า อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูใจฟูมากอะรู้สึกว่าเฮ้ยคนรักแล้วก็ผูกพันกับเจนเหมือนที่เราผูกพันเอ้ยเจนกับอลินเหมือนที่พวกเราแบบผูกพัน
ผ่านใช่
ก็ดีใจค่ะอุ้ยขอโทษค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนชื่นชอบรักสุดท้าย My Safe Zone แล้วก็พวกเรา
ค่ะมี any surprise ไหมคะ any surprise
เซอร์ไพรส์เหรอคะ
เซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์อย่างบอ
เซอร์ไพรส์หมดแล้วเพราะเราได้ spill the tea ไปหมดแล้วค่ะ
ใช่เพราะเรา spill the tea มาเรื่อยๆแบบแอบเซอร์ไพรส์ทุกคนมาทีละเล็กทีละน้อยแต่ว่าอ่ะรอรอดูในงานแล้วกันนะคะ
จริง ใช่ ใช่ค่ะ รู้สึกว่าอาจจะพูดไม่ได้ตอนนี้เพราะเดี๋ยวจะรอให้ทุกคนไปดูในงาน
ใช่
แต่เราก็จะมีเซอร์ไพรส์อื่นๆ ก็คือการกดบัตรแฟนมีตของเราพรุ่งนี้ค่ะ
ใช
อ๋อคือดูวันนี้เสร็จปุ๊บพรุ่งนี้กดบัตร
ใช่่
ใช
เลย
ใช
วัน่
่
ใช่ค่ะ
นี้กดบัตรแฟนแฟนมีต
ใช
fan meet ครั้งแรกของพวก่เราที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาค่ะหนึ่งกุมภา
วันที่หนึ่งกุมภา
อ่ะอ่ะก่อนอื่นมีอะไรอยากจะแบบขอบคุณแฟนๆไหมที่ให้กำลังใจมาตลอดตั้งแต่ก่อนเริ่ม
จนถึง
จนถึงนะตอนนี้เลย
today
คือหนูรู้สึกว่าแฟนคลับทุกคนที่ติดตามซีรีส์ของเราอะเขาเป็นส่วนหลักๆในซีรีส์ของเราแน่นอนว่า production ก็คือแบบโอเคเป็นส่วนใหญ่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พอวันที่มัน on air แล้วอะแฟนคลับทุกคนที่คอย support ซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็นส่วนแบบที่ทำให้พวกเราและทีมงานใจฟูมากๆเขาคอยคอมเมนต์มาตลอดอะไรที่ควรแก้หรืออะไรที่เขารู้สึกชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้พวกเราแบบ happy มากๆกับการที่จะแบบทำงานต่อไป แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆคือแฟนคลับเขาจะคอยแบบว่า discuss อะค่ะแบบว่าตัวละครอุ้ยเจนคิดอย่างนี้อลินคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บางทีเรานักแสดงอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็เหมือนคอยมาเก็บรายละเอียดให้พวกเราอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอ้ appreciate สิ่งนี้มากๆเลยที่พวกเขาทำให้พวกเรา
ใช่ ซีรีส์พวกเรามีสีสันด้วย เออพวกเอ้ย ซีรีส์พวกเรามีสีสันได้ก็เพราะมีคนดูแล้วก็มีแฟนๆคอยให้กำลังใจแล้วก็ส่งคอมเมนต์ส่งแบบคอยเทรนด์ใน
ใช่อืม
X อะไรต่างๆ ให้เราได้เห็นนะคะแล้วหมิวรู้สึกว่ามันขึ้นยอดเทรนด์ทุกครั้งเลยก็รู้สึกแบบดีใจมีคนดูเยอะ
ซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็กันและกันเปลี่ยนชีวิตเราไปยังไงบ้าง
กันและกัน โอ้โหคำถามนี้อืม
มันมัน
เอาร้องแล้วเหรอ
เอาละเริงเอาละเริง
จริงๆมันเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นหมิวรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแต่มันมาเติมเต็มในสิ่งต่างๆในชีวิตพวกเรามันทำให้พวกเราได้เจอกันทุกวันมันเหมือนเราได้เพื่อนสนิทคนนึง
ซาบซึ้งเหรอ
มันมากขึ้นอ่ะมันมากขึ้นความรู้สึกมันมากขึ้นเหมือนแบบว่า
มันมากขึ้นใช่ ใช่
การกระทำเขาความรู้สึกเขามันมีผลกับใจเรามากขึ้นทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดี
จริงมาก
ไอ้
แต่ว่าแบบลีน่า
อย่าแซวดิ
ลีน่าซึ้งบ่อยน้ำตาคลอบ่อยเหรอ
คือหนูเป็นคน sensitive อยู่แล้วแล้วเวลาที่หนูเอ้ยยังนี่สัมภาษณ์แบบ happy เออ
อ๋อตกใจตกใจอ๋อตกใจค่ะ
คือหมายถึงว่าหนูจะเป็นคนที่เปิดให้กับคนยากแต่วันที่หนูเปิดให้เขามาอยู่ในใจเราแล้วอ่ะเขาจะมีผลกับหนูมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออะไรเล็กๆน้อยๆเราก็จะอยากจะ take care อยากจะบอกอยากจะสอนอยากจะดูแลเขาให้ได้
อ่ะหมิวแล้วคะเติมเต็มกันยังไงบ้างเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้างซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็พี่ลีน่า
ซีรีส์เรื่องนี้มันเปลี่ยนหนูมันแบบมัน impact อยู่นะหมายถึงว่าพี่ลีน่าเข้ามาทำให้หมิวโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทำให้หมิวได้เจอมุมมองหลายมุมมองทำให้หมิวได้เห็นโลกที่กว้างขึ้นในมุมทั้งของหมิวแบบหมิวชีวิตส่วนตัวและหมิวใน part การทำงานหมิวรู้สึกว่าเขามาทำให้เราเห็นอีก side หนึ่งอะค่ะหรือว่าเราแบบสมมุติเราอาจจะยังไม่ได้ถนัดด้านใดด้านหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็สามารถไกด์เราไปในทางนั้นได้อย่างถูกต้องเพราะเขารู้ใจเรามากที่สุดจริงอืมโอเค
อ่ะซีรีส์จบแต่ว่าความรักความผูกพันเรายังไม่จบเรายังมี fan meet อีกอยากจะเชิญชวนยังไงบ้างคะงานมีเมื่อไหร่ยังไง
ใช่ ก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆ ทุกคนนะคะ มาร่วม fan meet กับพวกเราวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ซึ่งจะเปิดขายบัตรวันพรุ่งนี้ทาง Thai Ticket Major สิบโมงตรงค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็
ย้ำด้วยสิบสามธันวาสิบสามธันวา
อ่ะเปิดกดบัตรได้วันที่ สิบสาม ธันวาค่ะ ก็เป็นเป็น fan meet ครั้งแรกของพวกเราเลย ก็จะมันก็จะไม่ได้เหมือนการมาดูซีรีส์แบบนี้ละ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะมีเน้น performance มากขึ้น มีการเต้น มีนู่นนี่นั่นให้ทุกคนได้แบบอุ้ยตื่นเต้นตื่นใจขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนได้มาเห็นความสามารถของของทั้งหมิวแล้วก็หนูเลย
โชว์เต้นลีดโชว์ควงคทาไหมคะ
อุ๊ย
อุ๊ย
เป็นความคิดที่ดีไหม
อุ๊ย
แล้วเราต้องพาทีมของเรามาด้วยหรือเปล่าคะ
เออขอฮอที่แบบว่าแบบว่า
สูง
คาถาไม่พันทะลุได้ไหม
จริง
ก็จะได้แบบว่าเตรียมเลยว่าจะได้เห็นอีกด้านอีกหลายๆด้านของพวกเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะชวนกดบัตรหน่อย สิบสาม ธันวาคมกดบัตรกันได้เลยตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
สิบเอ็ดเหรอคะ
สิบเอ็ด
สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็มากดบัตรทาง Thai Ticket Major นะคะ fan meet ของพวกเราครั้งแรกค่ะ ก็กดบัตรได้ที่ Thai Ticket Major เวลา สิบเอ็ดโมงตรงค่ะ
ใช่ค่ะ งานของพวกเราชื่อว่า ลีน่าหมิว Born to Shine นะคะ ซึ่งจะจัดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ Phoenix ประตูน้ำค่ะ
ใช่
เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Say something to international fan.
Interfere
Interfans So for anyone who wants to meet us, we'll have our first fan meet in Thailand, which is called Lina Mew Born to Shine. Um,
The tickets are available tomorrow,
mhm,
eleven a m
through Thai Ticket,
Thai time.
Thai Ticket Major.
Thai Ticket Major and Thai time, eleven a m.
Yes.
แล้วก็อ่าเราเปิดตัวลูกเราด้วยเปิดตัวขนาดนี้จะจับจองได้ยังไงคะ
ขายของ
อุ้ย
This is our daughter.
daughter นะคะ
ใช่ค่ะก็
สิบแปด
ลูกพวกเรานะคะก็สามารถซื้อได้ทาง Thai Ticket Major ค่ะ วันที่ สิบแปดธันวาคมเป็นต้นไปค่ะจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ
ใช่ ก็ ใช่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะทุกคนก็คือจะ Exclusive สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นค่ะ
กัมเบอร์แบร์ก็คือเป็นชื่อแฟนคลับของเราด้วยแล้ว
ใช่ไม่อยากให้น้องมีมีแม่มีอะไรนะ
แม่แม่
มีแม่แม่มีมัมหมี
ยายไม่ว่าเราเป็นแม่แม่
อาคุณยาย
ใช่อยากให้มีคุณย่าคุณอาย
คุณย่าคุณยายอูอูคุณยายเยอะๆเลยเย้
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่แน่แบบเดี๋ยวอนาคตน้องจะพูดได้
อุ๊ย
ถ้า support น้องไง
หนูใฝ่ฝันว่าลูกหนูจะพูดได้
เพราะว่าจริง
และจะโตขึ้นหนูอยากกอดอยากกอดลูกหนูได้แบบเต็มตัวตอนนี้กอดไป
อ๋อโอเค
แล้วกอดแบบลูกครอบครัวได้ไหมคะกอดแบบลูกเออ
ๆอ่ะก่อนนะอ่ะขอครอบครัวนะอ๋ออ๋ออ๋อ
เออลูกอยู่ไหน
อุ้ย
ลูกแฟนแล้วลูกแฟน
แล้วไหนลูกล่ะ
ลูกอยู่นี่ลูกอยู่ตรงนี้
ถ่ายไหนนะลูกลูก
อยู่ในอ้อมอกพวกเรา
ลูกครอบครัวหน่อยค่ะ
ครอบครัวอ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้เบ่งออกมาเองเลยไหมคะ
เป็นเอาไว้
สดสดร้อนๆเลยค่ะเพิ่งออกมาจากเออโรงพยาบาล
เป็นเรื่องเป็นราวมากเลยเนาะเอาจริง
เฮ้ยจริงๆหนูอะเป็นคนที่ชอบเล่นตุ๊กตาตอนเด็กนะหนูสามารถ imagine ว่าแบบคุยได้เลยมีชีวิต
ก็เรามีโปเกมอนเนาะเอ้ยไม่ใช่เรามี
ทำมาก็จี
เออธรรมกร
ก็จีเขาชอบอะไรแบบนี้ เราเป็นสาย support แบบเอาเลยมิวเอาเลย
จบแล้วจบแล้วอ่ะขอบคุณค่
จบแล้วไหม
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณ
อินเสิร์ตหน่อย
ะ